สวัสดีทุกคน เห็นนี่ไหม นี่คืออะไร แพนด้าลั้ลลา วันนี้นะคะ เราจะพาคุณมาเล่นกระเทียม หลายคนอาจสงสัยว่าในกระเทียมมันประกอบด้วยอะไร จริงๆแล้วในกระเทียมนะคะ ในหนึ่งเม็ด มันประกอบด้วยสารที่ชื่อว่า Silver Fulminate ซึ่งเป็นสารประกอบในระเบิด ที เอ็น ที จริงๆแล้วมันมีความไวต่อการกระแทกมาก ถ้าโดนกระแทกมันก็จะระเบิดแบบนี้ ก็ ในหนึ่งกระเทียมเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ย มันมีประมาณ แปดสิบ ไมโครกรัม ซึ่งน้อยมาก ดังนั้นมันก็อาจจะปลอดภัยมาในระดับหนึ่ง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีไม่ควรเล่น ดูหนึ่งสอง โอ้ย เห็นไหม มันดังมาก มันอันตรายอยู่นะเนี่ย ต้องห้ามปาใส่กันแล้วกันนะคะ โอเค เราจะมาเล่นกัน ถ้าเราลองโยนกระเทียมหนึ่งเม็ดเนี่ยไปไกลๆฝั่งนู้น เราอยากรู้ว่ามันจะดังขนาดไหน มาดูกัน เอามาทุกคน ย้ำอีกครั้งนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแล เพราะในกล่องนั้นมันเขียนว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีไม่ควรเล่น <laughs> ก็ควรเก็บรักษาให้พ้นมือเด็กด้วยนะ แล้วก็อย่าเอามาใช้ใน อย่า อย่าเก็บไว้ในบริเวณที่อุณหภูมิสูง ซึ่งตอนนี้มันแดดมาก มันจะระเบิดใส่มือเราแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะโยนสี่ลูกพร้อมกัน มาดูกันว่ามันจะดังขนาดไหน มันต้องดังมากแน่ๆ พร้อมนะ หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่ดังเลยอ่ะ งง
มันต้องดังมากแน่ๆ
ก็ดังอยู่นะ ไม่ดังอะ เอาอีก อีกสักลูก โอ้ยโดนเท้า <laughs> ปัจจุบันหาซื้อยากอยู่นะเนี่ย อันนี้ไปเจออยู่ที่ที่ไหนนะ เปิดท้ายมขโดยบังเอิญ พร้อมนะคะ The more you use your force to กระแทก it, the more it gets louder. Again. ไม่สะใจอ่ะ
มันอาจจะมองไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันอันเล็กมาก
ใช่
แล้วก็กล้องเราก็ไม่ได้ดี
Close up สีแดง ชัดไหม
ชัด
อย่าลืมกดไลค์ เอ้า ด้าน กดแชร์ และกด subscribe ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe นะคะ อุ้ย ชิ้นสุดท้ายสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะ
I get so weak in the
สีฟ้า ชุดกับฟ้า หนึ่ง สอง สาม
วิโคตรดังอ่ะ เล่นแล้วก็ต้องเก็บนะทุกคน
มาข้างบ้าน
อันนี้ยังไม่แตก
โยนให้มันแตก
โอ้ อันที่ไม่แตกก็คืออันที่ไม่ดังนะ